신당은 이번 불법 위헌적 계엄령 선포에 절대 동의하지 않을 것이며 끝까지 싸울 것입니다. 윤석열 대통령은 스스로가 헌법을 유린하는 범죄자임을 스스로 자백했습니다. 절대 절대 용납하지 않을 것입니다. 조국혁신당과 모든 국회의원들은 이 국회 안에서 국회 밖에서 끝까지 싸울 것입니다. 군에게 경고합니다. 전국의 군인들, 군사령관들, 군대 동원하지 마십시오. 군을 동원하는 순간 그대들은 반역자가 될 것입니다. 조국혁신당 물론 전국의 모든 국민들과 국회의원들은 불법적인 군동원 절대 용인하지 않을 것입니다. 국회의원들, 전국에 계신 모든 국회의원들, 국민 여러분들, 국회 앞에 집결해 주십시오. 국회 본회의에서 계엄 해제를 결의하고 투표하고 난 뒤에 윤석열 대통령의 불법 행위에 대해서 엄격한 책임을 물을 것이며 이 자체만으로 윤석열 대통령은 탄핵되어야 합니다. 절대 절대 용납하지 않을 것입니다.
สวัสดีค่ะ นี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้ เมื่อวันที่ 3 ธันวาคมประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ได้ประกาศกฎอัยการศึกอย่างกระทันหัน และเราได้ตั้งชื่อเรื่องนี้ว่ากฎอัยการศึกที่โง่เขลาของรัฐบาลเน่า คลิปนี้เราจะมาดูเหตุผลเบื้องลึกของเหตุการณ์นี้กันค่ะ ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือกราฟแสดงอัตราการสนับสนุนประธานาธิบดีสำคัญทั่วโลกในเดือนพฤศจิกายน จากกราฟจะเห็นว่าประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ได้รับการสนับสนุนเพียง 15% ซึ่งอยู่ในอันดับสุดท้าย ในปัจจุบันมีการกล่าวกันมานานแล้วว่าประธานาธิบดีที่แท้จริงของเกาหลีใต้ไม่ใช่ยุนซอกยอลแต่เป็นภรรยาของเขา และภรรยาของเขามีความเชื่อมโยงกับหมอดู ภาพนี้คือสถานที่พักของประธานาธิบดีเกาหลีใต้ ปัจจุบันประธานาธิบดีไม่ได้ใช้สถานที่นี้ แต่ใช้งบประมาณแผ่นดินย้ายไปยังสถานที่อื่น และในระหว่างการก่อสร้างอาคารใหม่เขาไม่เคยพักอยู่ในอาคารเดิมแม้แต่วันเดียว เหตุผลก็คือมีบันทึกเสียงระบุว่าเขาได้ยินว่าบลูเฮาส์ไม่ดีตามหลักฮวงจุ้ย และหากพำนักที่นั่นจะนำไปสู่ความตาย ซึ่งได้เป็นกระแสอย่างมากในสังคม เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2022 ในพระราชพิธีพระบรมศพพระราชินีอลิซาเบธที่ 2 แห่งอังกฤษ ประธานาธิบดีและภรรยาเดินทางไปอังกฤษ แต่ไม่ได้เข้าร่วมพระราชพิธี มีข้อสงสัยว่าพวกเขาจงใจออกเดินทางช้า และได้รับคำแนะนำจากนักพยากรณ์ให้งดการไว้อาลัย เนื่องจากอาจได้รับพลังงานที่ไม่ดี บุคคลในภาพนี้คือนักพยากรณ์ซึ่งกล่าวว่าตนสามารถสื่อสารกับวิญญาณได้ ภาพที่คุณเห็นอยู่นี้เป็นการจับภาพวิดีโอที่เขากำลังกล่าวว่าไม่ควรไปงานไว้อาลัย นอกจากนี้บุคคลใกล้ชิดของภรรยาประธานาธิบดีได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งสำคัญในรัฐบาล และประธานาธิบดีซึ่งเคยเป็นอัยการสูงสุดแต่งตั้งเพื่อนร่วมรุ่นและอัยการที่ใกล้ชิดให้ดำรงตำแหน่งผู้นำหน่วยงานอำนาจ เช่นกระทรวงมหาดไทย ซึ่งสามารถควบคุมทหารหน่วยข่าวกรองและตำรวจ ปัจจุบันภรรยาและแม่สามีของเขาถูกกล่าวหาว่าได้ใช้ 6 บัญชีปรับเปลี่ยนราคาหุ้น 280 ครั้ง และได้รับเงินประมาณ 2.5 ล้านดอลลาร์จากการปั่นหุ้น ที่น่าสนใจคือผู้ที่ขาดทุนจากการปั่นหุ้นถูกอัยการฟ้องข้อหาปั่นหุ้น แต่ผู้ที่ทำกำไรกลับไม่ถูกฟ้อง ผู้ที่เข้าร่วมปั่นหุ้นแต่ขาดทุนไม่รู้ตัวว่าถูกทรยศมาก่อนจนกระทั่งข่าวการปั่นหุ้นปรากฏในข่าว พวกเขาจึงรู้ตัวว่าตนถูกหลอก เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม สำนักงานอัยการกลางกรุงโซลได้ยุติการสอบสวน โดยไม่มีการตรวจค้นแม้แต่ครั้งเดียว และออกคำสั่งไม่ฟ้องภรรยาและแม่สามีของประธานาธิบดี ภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้เป็นคำพูดของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรฝ่ายค้านที่พูดกับหัวหน้าสำนักงานอัยการกลางหลังจากการออกคำสั่งไม่ฟ้องเมื่อวันที่ 16 ตุลาคม ซึ่งกล่าวว่า
이창수 중앙지검장 때문에 윤석열, 김건희 정권은 망한다 이거예요.
นอกจากนี้ยังมีข้อกล่าวหาว่าภรรยาและแม่สามีของประธานาธิบดีมีส่วนในการเปลี่ยนแปลงการออกแบบถนนโดยพลการเพื่อให้ทางด่วนผ่านที่ดินที่ตัวเองเป็นเจ้าของ และมีกรณีการรับกระเป๋าแบรนด์เนมที่ปรากฏขึ้น แต่ก็ผ่านได้โดยไม่มีการสอบสวน อัยการไม่ได้สอบสวนภรรยาประธานาธิบดีในกรณีที่ได้รับกระเป๋า แต่กลับฟ้องผู้ส่งกระเป๋าในข้อหาบุกรุกสถานที่ส่วนตัวเมื่อไม่นานมานี้มีรายงานว่าเกิดการบิดเบือนความคิดเห็นของประชาชนในกระบวนการที่ประธานาธิบดีคนปัจจุบันได้รับเป็นผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีทำให้ทั่วประเทศเกิดกระแสเรียกร้องการถอดถอนประธานาธิบดีจากนักเรียนอาจารย์และวงการศาสนาเสียงเรียกร้องดังกล่าวทวีความรุนแรงขึ้นส่งผลให้ประธานาธิบดีของเกาหลีใต้ตกอยู่ในสถานการณ์การเมืองที่ยากลำบากที่สุดในขณะนี้มีรายงานว่าข้อกล่าวหาเรื่องการบิดเบือนความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวข้องกับประธานาธิบดีจากพรรครัฐบาลในปัจจุบันรวมถึงนายกเทศมนตรีกรุงโซลผู้ว่าราชการและสมาชิกรัฐสภาหลายคนจากพรรครัฐบาลนอกจากนี้หัวหน้าพรรครัฐบาลคนปัจจุบันยังถูกสงสัยว่าได้รับเงินประมาณ 1.5 ล้านดอลลาร์เป็นการตอบแทนสำหรับการเสนอชื่อบุคคลเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีการเปิดเผยบันทึกเสียงที่ยืนยันว่าได้รับเงินเพื่อแนะนำผู้สมัครรับเลือกตั้งและสถานะทรัพย์สินของเขาก็เพิ่มขึ้นจาก 1 ล้านดอลลาร์ในปี 2016 เป็น 2.5 ล้านดอลลาร์ในปี 2020 ซึ่งเป็นปีที่มีการเลือกตั้งทำให้ข้อสงสัยเพิ่มขึ้นอย่างมากและประชาชนก็เริ่มถอนใจกับประเทศที่กำลังเริ่มเน่ามีความกังวลมานานแล้วว่าหากประธานาธิบดีเผชิญวิกฤตอาจประกาศรัฐประหารหรือกฎอัยการศึกซึ่งอาจนำไปสู่สงครามกับเกาหลีเหนือปัจจุบันฐานข่าวกรองของเกาหลีถูกส่งไปยังยูเครนโดยไม่ได้รับความยินยอมจากรัฐสภาและข่าวว่าจะสนับสนุนอาวุธให้ยูเครนถูกยอมรับเป็นเรื่องปกติระหว่างประเทศในยุโรปมีความกังวลในวงการการเมืองเกาหลีมาโดยตลอดว่าการสนับสนุนอาวุธให้ยูเครนอาจกระตุ้นรัสเซียและรัสเซียอาจสนับสนุนเกาหลีเหนือนำไปสู่ความขัดแย้งทางทหารและการประกาศกฎอัยการศึกภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้คือการซักถามของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเมื่อวันที่ 2 กันยายน
장관 되신 다음에 계엄 발동 건의할 생각은 없으시죠?
그냥 예 아니요만 해주세요.
없습니다.
오케이. 어제 이재명
ตามรายงานข่าวของเกาหลีใต้ในปัจจุบันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในภาพนี้ถูกรายงานว่าได้เสนอให้ประกาศกฎอัยการศึกหลังจากการเคลื่อนไหวสนับสนุนอาวุธให้ยูเครนของรัฐบาลเกาหลีใต้รัสเซียได้ลงนามสนธิสัญญาการป้องกันร่วมกันกับเกาหลีเหนือในเดือนมิถุนายนหลังจากนั้นข่าวลือเกี่ยวกับการส่งทหารเกาหลีเหนือไปสู้รบในยูเครนถูกสร้างขึ้นอย่างแข็งขันโดยหน่วยข่าวกรองของยูเครนและเกาหลี อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าการเสี่ยงเดิมพันที่อันตรายของประธานาธิบดีดูเหมือนจะล้มเหลวหลังจากทรัมป์ได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดีหลังจากที่ทรัมป์ได้รับเลือกก็ไม่ได้มีข่าวเกี่ยวกับการส่งทหารเกาหลีเหนือจากรัฐบาลเกาหลีใต้อีกต่อไปและเมื่อวันที่ 27 พฤศจิกายนคณะผู้แทนรัฐบาลยูเครนมาเยือนเกาหลีใต้เพื่อแสดงประสงค์ที่จะซื้ออาวุธที่จำเป็นแต่จากรายงานข่าวในปัจจุบันดูเหมือนว่ามีเพียงการให้เงินช่วยเหลือ100ล้านดอลลาร์โดยไม่คิดมูลค่าและไม่มีการกล่าวถึงการส่งมอบอาวุธดังนั้นแผนการสร้างความตึงเครียดกับเกาหลีเหนือผ่านการสนับสนุนอาวุธของยูเครนดูเหมือนจะล้มเหลวในขณะนี้ ดังนั้นการประกาศกฎอัยการศึกของประธานาธิบดีเกาหลีใต้เมื่อคืนวันที่ 3 ธันวาคม ดูเหมือนจะเป็นความพยายามครั้งสุดท้ายเพื่อยืดอายุทางการเมืองของตนจากข่าวปัจจุบันดูเหมือนว่าต้องการควบคุมสื่อและรัฐสภาก่อนผ่านกฎอัยการศึก ตามรายงานข่าวหลังจากการประกาศกฎอัยการศึกมีข่าวการเคลื่อนย้ายของกองทัพถูกแชร์ไปในหมู่ประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียส่งผลให้ประชาชนที่คัดค้านกฎอัยการศึกและสมาชิกสภาฝ่ายค้านรีบรวมตัวกันที่รัฐสภาโดยประชาชนที่โกรธแค้นได้ขัดขวางทหารหน่วยพิเศษที่พยายามปิดล้อมรัฐสภาทำให้สมาชิกฝ่ายค้านสามารถเข้าไปในอาคารได้นอกจากนี้ยังมีรายงานว่าสมาชิกพรรครัฐบาลประมาณ 18 คนได้เข้าร่วมการลงมติเพื่อยกเลิกกฎอัยการศึกในรัฐสภาด้วย ในขณะที่เจ้าหน้าที่และประชาชนกีดขวางทหารที่พยายามเข้ารัฐสภาเพื่อขัดขวางการลงมติ สมาชิกสภา 190 คนได้รวมตัวกันและผ่านญัตติยกเลิกกฎอัยการศึก อย่างเป็นเอกฉันท์อย่างรวดเร็วสุดท้ายเวลาประมาณ 4:30 น.ประธานาธิบดีเกาหลีใต้ประกาศยกเลิกกฎอัยการศึกสถานการณ์จบลงภายใน 6 ชั่วโมงปัจจุบันประชาชนเกาหลีใต้ที่ต่อต้านกฎอัยการศึกกำลังรวมตัวที่รัฐสภาและในวงการเมืองมีความเห็นว่าควรถอดถอนประธานาธิบดีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่เสนอกฎอัยการศึกโดยไม่มีขั้นตอนและเหตุผลที่ถูกต้องและลงโทษทุกคนที่เกี่ยวข้องกับกฎอัยการศึกด้วยข้อหากบฏภายในขณะนี้สื่อเกาหลีใต้กำลังรายงานว่าเหตุการณ์นี้เป็นการพยายามรัฐประหารมากกว่ากฎอัยการศึกโดยระบุว่าไม่ได้ปฏิบัติตามขั้นตอนอย่างถูกต้องและมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมคนปัจจุบันเข้าไปเกี่ยวข้อง โดยได้ระดมกำลังหน่วยงานพิเศษเพื่อจับกุมผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรครัฐบาลและประธานสภารวม3คนเพื่อทำให้การทำงานของรัฐสภาหยุดชะงักอย่างไรก็ตามภารกิจการจับกุมของหน่วยปฏิบัติการพิเศษล้มเหลวและหน่วยอื่นๆที่ถูกระดมพลไม่ทราบเหตุผลในการถูกเรียกใช้ทำให้แผนการรัฐประหารไม่สามารถดำเนินได้ตามแผนที่วางไว้ขณะที่ทหารที่ถูกระดมพลได้ถอนกำลังออกไปหมดแล้วฝ่ายการเมืองคาดว่าจะดำเนินการถอดถอนประธานาธิบดีเพื่อลิดรอนอำนาจทางการควบคุมการทหารโดยตามกฎหมายจะต้องรอ 24 ชั่วโมงหลังจากการเสนอถอดถอนก่อนที่จะสามารถลงคะแนนเสียงได้ มีความกังวลว่าอาจมีความพยายามประกาศกฎอัยการศึกอีกครั้งก่อนการถอดถอนจะแล้วเสร็จส่งผลให้สมาชิกสภาและประชาชนที่สนับสนุนการถอดถอนประธานาธิบดีพากันอยู่ที่รัฐสภาจนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลายเหตุการณ์นี้สร้างความช็อกให้กับประชาชนชาวเกาหลีใต้ที่เคยต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยมานานพวกเขามองว่าเป็นการใช้ทหารแทรกแซงปัญหาส่วนตัวของประธานาธิบดีซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความไม่มั่นคงของประชาธิปไตยเกาหลีใต้หากไม่มีเหตุการณ์ผิดปกติคาดว่าจะมีการลงมติถอดถอนประธานาธิบดีภายในสัปดาห์นี้แต่ยังคงมีปัจจัยความไม่แน่นอนจึงต้องรอดูว่าการถอดถอนจะนำไปสู่การพักการปฏิบัติหน้าที่ของประธานาธิบดีหรือไม่และนี่ก็คือเรื่องราวต่างๆที่เรารวบรวมมาให้นะคะและถ้าเกิดชอบเรื่องราวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่เราจะมาอัปเดตกันให้อีกนะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนช่องทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กดแชร์กดหัวใจสมัครสมาชิกขอบคุณมากๆนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ